สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโชกุนครับ
ผมแอสตันครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Central The Fashion Disruptors ครับ
เออวันนี้ไม่ได้มาเฉยๆมาเดินแบบด้วย
ใช
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม่เออ
จะบอกเลยว่า
เป็นไง
ครั้งแรกของชีวิตเลยก็แอบตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ว่าก็ หวังว่าจะทำได้ดีครับ
ของผมเหรอของผมอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าก็ไม่ได้เดินนานแล้วก็เลยแบบแอบตื่นเต้นนิดนึงครับ
นี่
เออ
แต่นี่เขาเป็นนายแบบมาก่อนนะครับ
เอา
อ่า
ก็
แล้วเรา
คุณก็มั่วนะคุณก็โม้ไปเรื่อย
เอาเหรอ ขอโทษไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ใช่แหละ
แล้วไงแล้วได้ถามคุณครูไหมคะคุณครูสอนไหมคะ
อ่ะ ใช่จริงๆโชกุนสอน แต่ว่า ผมจะรอให้ทุกคนดู
อ่า
ผมมีเหมือนแบบวิธีเตรียมตัวแล้วโชกุนสอนมา ก็หวังว่าจะช่วย
อ่า สอนยังไงสอนยังไงสอนท่าไหน
อ่ะงั้นผมโชว์เลยนะ
เราสอนได้ไหม
อ่า
โชกุนบอกว่าก่อนเดินต้องทำ
อ่าอย่างนี้ให้หลังตรงๆปุ๊บอะไรอย่างนี้เอาไว้ข้างหลัง
อย่างนี้เพราะว่า
หลังมันก็ได้ตรง
ผมเป็นคนติดเดินหลังหลังค่อมอะครับเลยก็ต้องมีแบบวิธีทำให้แบบเออเดินตรง
เออวิชาที่คุณครูสอนได้ใช้แล้วมีเทรนเนอร์ที่ดี
ๆโอ๊ย
ๆใช
แต่ส่อนแป๊บเดียวเขาก็เป็นแล้วครับเขาเก่งไงเขาเก่ง
เออ เอออันนี้คือยังไงชม
ใช่เขาเก่งเขาเก่ง
ชมชมตลอดเงี้ยเนาะเออ
สาย support
วันนี้เรามาในลุคอะไรคะ
อ่ะ
ของผมก็ของแบรนด์ Maison Keep นะครับก็มาในลุคแบบเสื้อยีนกางเกงยีนแล้วก็แบบมีความแบบเท่ๆอะไรอย่างงี้แบบเป็นคน
เออ
cool ๆแบบวัยรุ่น Gen Z
เออ
อ่ะ
ของผมเป็นของแบรนด์วลาครับก็เป็นลุคสเวตเตอร์มีกางเกงยีนมีแว่นมีสร้อยก็ครบทุกอย่างครับก็ เท่มากเลยครับ
อันนี้คือเราเขามีลุคมาให้เราแล้วเราเลือกหรือว่าไง
อะไรครับ
เขามีลุคมาให้เราเลือกหรือว่าเราเลือกเองเลย
โอ้
สำหรับ
คือ ผมว่า ถ้าผมเลือกเองอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่พี่ๆเขาเลือกแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ฝากไว้กับพี่ๆให้ทำให้พวกเราเท่ขนาดนี้ครับ
อ่า อ่าคือแบบชอบไหมคะลุควันนี้
ชอบมากครับถ้าแต่งเองคงจะไม่ใช่อย่างเงี้ย
ชอบ ใช่
<laughs> คงจะแปลก
เออ แล้วปกติเราเป็นคน สไตล์ไหนคะการเดิน
โอ้
ๆผมนะครับผมจะแบบสไตล์แบบมินิมอลแบบสีสีพื้นๆอ่ะ
ผมรู้เขาจะชอบใส่กางเกงยีนแบบ
ใช่แบบ
แคบๆนิดนึงใส่ทีเชิ้ตแล้วจะมี เป้สะพายใช่ปะ
ใช่ครับแบบผมแบบสายมินิมอลไงแบบสีพื้นกางเกงสีพื้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเขารู้ของเขารู้ของตัวเองแล้วตัวเองจำได้ไหมเขาชอบแต่งตัว
โอ้คนนี้เหรอคนนี้ก็จะชอบแบบเขาเป็นคนที่แบบใส่หลายๆชั้นหน่อยเขาจะชอบแบบใส่เสื้อกันหนาวทับ อะไรอย่างนี้
เป็นคนขี้หนาว
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แล้วผมจะไปแนวเหมือนแบบ baggy มากกว่าเป็นแบบชอบใส่แบบสบายแล้วใส่แบบ
อ่าใช่
เท่
อ่า เนาะก็เรียกได้ว่าวันนี้มาเป็นนายของนายแบบก็ present ชุดในวันนี้ไปเนาะโอเคอ่ะพี่ขอถามย้อนไป outing หน่อย
Outing
เป็นไงบ้างคะเราสองคน
โอ้
เราสองคน
สนุกสนุกมากครับก็แบบ enjoy นะรู้สึกว่าแบบ พี่ๆแต่ละคนเนี่ย มีความแบบยังไง <laughs> จะเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวเอง
Welcome เออ
ขึ้นทุกปีครับใช่
สูงไหมก็เป็นตัวเองสูง
ใช่ครับ
ก็ดีก็สนุกเลยครับก็รู้สึกเหมือนแบบ enjoy มาก ผมไม่ได้ทำอะไรเต้นอย่างเดียว
ของเราเป็นปีที่สอง
<laughs> ของผมสอง
ของผมน่าจะ สามมั้ง
น่าจะ ก็คือ ไปเต้นเต้นนู่นนั่นเสร็จก็ จริงๆแล้วก็กลับไปห้องก็นั่งเมาส์กันสองคนไม่ได้ทำอะไรมากครับ
ประทับใจอะไรที่สุดคะ outing
ประทับใจอะไรมากที่สุด
ผมว่า จำนวนคนผมรู้สึก ค่ายเรากลายเป็นเหมือนแบบครอบครัวที่ใหญ่มากเลยแล้วก็
อ่า
รู้สึกดีเหมือนแบบ ได้เจอหลายๆคนได้เจอเหมือนแบบ personality หลายๆแบบก็สนุกเลยครับ
ส่วนผมเหรอผมก็ ประทับใจหลายอย่างนะ แบบทุกอย่างเลยแบบว่าทั้งรุ่นพี่ทั้งแบบ
รุ่นน้อง
คนที่เข้ามาใหม่รุ่นน้องแบบทุกคนดูแบบ เหมือนจะมาจากต่างที่ใช่ไหมแต่แบบสนิทกันไวมากภายในวันเดียว
เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ชินกับการเป็นพี่เลยครับผม
ใช่
<laughs> ไม่รู้รู้สึกเด็กแล้วเหรอพอมีคนเด็กเด็กกว่าเข้ามาก็เหมือนแบบรู้สึกไม่ชินเลย
เราแบบชินที่เราเป็นน้องเล็ก แล้วเราได้แต่งอะไรเหมือนกับพี่ๆไหมคะพี่นี้
โอ้ ผมไม่ค่อยได้แต่งอะไรเท่าไหร่ครับ
อืม ถ้าไปดูที่ Live House จะเห็นว่าโชกุนแต่งเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
แล้วผมแต่งเป็นนักบาส
นักบาส
ไม่รู้มันเกี่ยวกันยังไงนะแต่ว่า
เอาเกียวเกี่ยวดิก็แบบ
เกี่ยวเราทำให้มันเกี่ยวได้
อ่า
ภาคใหม่ไงภาคใหม่
ภาคแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคใหม่ The Basketball Player ใช่
ใช่ <laughs>
เล่าหน่อยได้ไหมคะทำไมเราถึงเลือกแต่งเหล่านี้
ทำไมถึงเลือกแต่งอันนั้นเหรอครับเอาจริงๆชุดที่ผมสั่งอ่ะ มาส่งไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ ผมก็เลยมีแว่นอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
แล้วก็มีเหมือนมีรุ่นน้องคนหนึ่ง เดินถือไม้คทามา ผมก็เลยบอกว่า น้องพี่ขอยืมหน่อยได้ไหม <laughs> ใช่ก็เลยออกมาเป็นชุดนั้นครับนั่นแหละทุกคน
แล้วซึ่งตอนแรกเตรียมจะแต่งอะไรเอ่ย
ผมเหรอครับก็น่าจะแต่งแบบ ยังไงชุดดราก้อนบอลใช่ แบบโงกุนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปล่อยพลัง
อ๋อผมเหรอ คือ ธีมของ outing คือ อะไรนะที่สุดในโลกใช่ไหมครับแล้วคือทีมบาสโปรดของผมเพิ่งชนะแชมป์โลกเลยผมก็แบบต้องฉลองหน่อยต้องใส่ชุดเขามาแบบ
อ่ะ
มาอวดนิดนึง
อ่า
ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปเนาะแล้วกับ
ครับ
ครับ
รุ่นพี่ปีนี้ก็คือผู้ท้าชิง ก็ยัง
โอ้
<laughs>
เวอร์ผมเห็นตอนพี่พักเอ้ยพี่มาร์คลงมาจากลิฟต์อะครับ ผมยืนแบบเหวอเลยครับว่าตอนแรกไม่แน่ใจว่าใครแล้วพอเห็นใกล้ๆอ๋อพี่มาร์คจัดเต็มเลยครับ
ตกใจ
วันนี้ก็มีแก๊งเซเลอร์มูนด้วยนะ
โอ้โหแก๊ง
อืม
พี่โฟพี่ภูวินแล้วก็พี่สตางค์
ก็คือสามคน
อันนั้นผมก็ตกใจเหมือนกัน
สามคนนั้นลงลิฟต์พร้อมพี่มาร์คด้วย <laughs> ตอนนั้น่
ใช
ก็คือเหวอทั้งสองแบบกลุ่มเลยว่าไม่รู้ไม่
เรียกได้ว่าปีหน้าเราต้องจัดเต็มแบบพี่เขาแล้วนะ
เราต้องสู้พี่เขาแล้วนะ
ต้องยอมไม่ได้แล้ว
อืม
คิดธีมตั้งแต่ปีนี้เลย
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่รู้ธีมไงต้อง
อ๋อ
ใช่ฮะ
รอใกล้
คิดเลยว่า
ต้องรอ
ต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเนาะเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆเนาะโอเคอ่ะมันมาล่าสุดหน่อยครับ fan day ของเรา
อ่า
ๆ
ก็ ฝากด้วยนะครับกับ Fan Day
<laughs> ใช่
ที่
เวียดนาม
เวียดนามใช่
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกับทั้งแก๊ง
อ่าใช่ครับที่แบบ
ผมโชกุนและทั้งแก๊ง Boy Love Love ได้ไปต่างประเทศครับ
ไปต่างประเทศ
ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันเยอะๆเลยครับ
เป็นไงเตรียมความพิเศษมีอะไรบ้างเตรียมความยังไงกันบ้างเป็น fan meet ครั้งแรกเนาะ
ก็ตอนนี้ผม ก็แก๊งทั้งแก๊งอ่ะก็ฝึก skill up skill อยู่ตอนนี้พวกเต้นพวกร้องเพลงอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับ
เพราะผมเต็มที่แน่นอนครับ
จริง
เรียกได้ว่าเป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกของทางแก๊ง
ใช่ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากจริงๆ
ผมก็ตื่นเต้น
คือ พอรู้ว่ามีงานที่เวียดนามผมแบบ กรี๊ดเลยอะก็แบบดีใจที่ได้ไปต่างประเทศครับ
แล้วเป็นไงเขาเรียกอะไรอ่ะมวลตอนซีรีส์มันปิดกล้องไปแล้วจบไปแล้วแล้วตอนนี้ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ผมว่า ก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะ
ไม่ต่างเท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงๆหลังจากจบซีรีส์ไปก็พวกเราก็จะมีแบบเหมือนมีเรียนเพิ่มเติมแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเช่นเรียนเต้นเรียนร้อง
เจอกันทุกวัน เรียนเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์ใหม่
ครับ
เรียนเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าคะ
โปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าเอ้ย
เฮ้ย นี่ไงมีคนจาก Boy Love เพิ่งมาหา
เฮ้ย <laughs>
อ่ะถ้าไม่มีใครเห็นพี่รู้เพิ่งเดินเดินแวะมาหา
ใช่ครับพี่รู้โปรเจกต์ใหม่เหรอ
เออ โอ้ ถือว่าแค่ฝึก
ใช่
skill ตัวเองเฉยๆครับก็โปรเจกต์ใหม่ก็ยังไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นก็
อ่า
ต้องรอลุ้นครับ
อ่ะโอเคงั้นฝาก แฟนๆแล้วกัน
ก็แบบ
เดี๋ยว
อันนี้คือใช้สำหรับปีหน้าป่ะสำหรับ
เดี๋ยว
outing ปีหน้าป่ะ
อาจ
อาจจะเป็นไปก็ได้เป็นไปได้เฮ้ยผม
จะเป็นไปได้
ลืมเลย
อ่ะ
เมื่อกี้เรา
ที่บอกว่าเอาฝากหน่อยฝากแฟนๆเนาะทั้ง
อ่า
แฟนเวียดนามแล้วก็แฟนที่อยากจะบินไปเจอเราที่เวียดนามเนาะฝาก
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับแฟนๆทุกคนครับก็ทางเวียดนามแล้วก็ทางคนที่อยากจะบินมาเจอพวกเรานะครับก็ฝากด้วยครับกับ Fan Day ที่เวียดนามครับผมบอกได้เลยว่า
ใช่ครับ
เป็นโชว์ที่จะมีโชว์ที่แบบสุดพิเศษให้
ใช่ ก็โชว์แรกต้องเต็มที่ครับ
ใช่ครับก็เป็นแบบการไปต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราด้วยก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยนะครับ
ไว้เจอกันครับ
ขอบคุณนะคะค่ะเดี๋ยวถ่าย
ครับ